เออ มันเป็นแบบนั้น
นี่แหละ
อีกนิดนึงกัน
ทืนให้ตำแล้วก็เขาเอาไปซุ้งเองเขาใจว่าก็บ่รู้
อืม เนาะ
หมูมาออก เนี่ยตำยากเลยตำอันนี้ก็ ไหมก็หมด หุ่นเมืองแดงเขาตำหลายเนาะ
แต่มันคนละลายกันเนาะ มันบ่คือกัน
อืม
เขาเจ้าตำแต่ผ้า ผ้านิ้นผ้าอัน ผ้าตำตัดเสือแน่
อืม
บ่แม่นลายดอกนี่บ่หลาย ลายดอกเขาเจ้าก็บ่บ่เฮ็ดแบบนี้ เขาเจ้าเฮ็ดสีเดียว ตำง่ายๆ
ตำจางหายอ่ะ
ตำแบบผ้าลบแน่
อืม อืม อันนี้ก็แม่นไหมหมดแล้ว สองไหมกัน
เฮาก็ว่าเฮาโชคดีได้ได้มาเห็นเจ้าตำ เพราะว่าผู้ใดก็ไปดองหมดแน่
ดูดิ อืม ก่อน ฮอดโมงไปตอนนี้ไปดอง
คันมื้อวันศีลวันพระนี่เฮาบ่ตำติ พักผ่อน
เออแม่นมือเดียวแล้วตำ
อืม
มือเดียว ฮอดมือดองก็บ่ได้ตำแล้วไปสวยอันแตงกิน
อืม
ฮอดโมงก็ไป ตำก็ตำยาก กินเวลายาว ขึ้นสูงขึ้นถูก ตำก็การจำเป็น
อืม
อยู่ก็อยู่หลา
เฮ็ดนาติ
อืม เฮ็ดนา
บ่ปลูกยาแดงวะ
อืม ปลูกมาเออ
อ้าวปีกายนี่ว่ามักอึบ่ได้ขาย
มาเอิ้มได้ขายปีนี้ก็ตั้งเฮ็ดอีก
อืม
ได้เลยเต้
ได้แล้วขอบใจเนอะ
เออ <laughs>